ប្រធានបទសិន <laughs> วลีนะ วลีและประโยคที่ใช้ประจำวัน คือឃ្លា បាទ วลีนี่ภาษาไทยเรียกว่าวลี ภาษาเขมรนี่ยายថាឃ្លា បាទ ឃ្លា หนึ่ง ประโยค ภาษาไทยก็คือ หนึ่งนี่คือและ ประโยค ภาษาไทยพูดว่าประโยค ประโยค ប្រចាំថ្ងៃก็คือที่ใช้นะ ប្រើប្រាស់ បាទ ប្រើប្រាស់นี่คือប្រើប្រាស់ តែប្រើប្រាស់ ประจำថ្ងៃ ประจำวัน ประจำวัน ថ្ងៃនេះយកមកជា EP ទី1 นะ ជាទី 1 ครับ วันนี้ก็เป็นตอนที่ 1 นะ เกี่ยวกับประโยคที่ใช้ประจำวัน เดี๋ยวครูจะចែករំលែកជាប្រចាំ จะมาแบ่งปันเป็นประจำประจำครับ มีคำศัพท์บ้าง มีประโยคบ้าง มีแปลบ้างนะครับ มีเรื่องต่างๆ บ้างนะครับ มาแบ่งปันนะครับ <laughs> នរណាចង់បាន ឲ្យលោកគ្រូបង្រៀនទាក់ទងអ្វី ចែករំលែកទាក់ទងអ្វី អាចជូនសំណូមពរមក បាទ សំណូមពរ សួស្តីលោកគ្រូណា ណារនសម័យ អូចន្ទថន ภาพชัดแล้วครับคุณครู ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะ ប្រយោគវែងបន្តិចนะ ហាត់សរសេរតាម ហាត់វាយអក្សរតាមนะ เขียนตามนะครับ เขียนตามนะ พิมพ์อักษรตามนะครับ เป็นประโยคนะ ตัวสีขาวนี้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ วลีนะ อันนี้อ่านថា วลีนะ วลีและประโยค ประ ปร อะ ประโยคที่ใช้ประจำวันครับ วลีและประโยคที่ใช้ประจำวัน ยาวนิดนึงนะ ថ្ងៃនេះអាចយើងធ្វើជាប្រយោគអាចវែងបន្តិច ยาวนิดนึงก็คือវែងបន្តិច วันนี้ครูจะสอนเป็นประโยคนะครับ ก็จะยาวหน่อยครับ ถ้าយើងពូកែนะ ถ้าเราเก่งแล้ว เราสามารถพิมพ์ทั้งประโยคได้เลย แต่ถ้าเราพิมพ์ไม่คล่อง พิมพ์ไม่คล่องนะ พิมพ์ไม่คล่องก็คือ មិនស្ទាត់ បាទ វាយអក្សរមិនស្ទាត់ យើងអាចយកក្រដាសណា ក្រដាសមកណា ឬសៀវភៅមកណា សៀវភៅសរសេរមកណា បិទមកលើអ្វីក៏បានណា បាទ តែនសរសេរបានណា ហាត់សរសេរតាម បាទ นะ ใครที่นะครับเก่งแล้วนะครับ ก็พิมพ์อักษรขึ้นมานะครับ ถ้าใครยังไม่เก่ง เอาหนังสือมาเขียนตามครับ แล้วก็หัดพูดตามด้วย ฟังครูนะครับ ฟังครูพูดแล้วก็หัดพูดตาม ครับพูดตาม ไม่ต้องอายนะครับเรียนภาษาไทยไม่ต้องอายนะเหมือนเอียนเด้นะบาทกอมเอียนเด้นะบาทหัดนิยายนะเคาะเตยยังเมกออดเมนปัญหานะบาทเวียกสอกันด้วยคะเนียนะเคาะเตยยังเมกออดเมนปัญหานะกอมคาดเนี่ยนุ่นทาเนี่ยนิทานะยืนกับปุงอภิวัตนะบาทกับปุงเลียนนะบาทเคาะติ๊กไอติ๊กออดเมนปัญหานะบาทเปอร์เซ็นต์หนึ่งทวือเจียประจำประจำเฮยยังสตอดเฮยยังปุกแกเฮย บาท เกทา มนุยืงนี้ทำการทวือเอาไว้ข้อ อาจเจียเรื่องธรรมดานะบาทแต่เปอร์เซ็นต์ยืงออดบานทวือเอาไว้ซ้อเลยนั่นคือมนุออดเมียนเอาไว้เคาะนั่นก็คือมนุแดน ออดทวือเอาไว้ซ้อนะบาท <laughs> ครับประโยคที่หนึ่งนะวันนี้ครูจะพูดเกี่ยวกับ อาหารนะครับอาหาร ภาษาไทยนี้นะครับอาหาร ประโยคที่เกี่ยวข้องกับอาหาร ครับ อ่านคำนี้ก่อนนะครับอาหารออันนี้สำเนียงอนะกอมเจนสำเนียงถ้าอ๋ออ๋อนะออดเมนอ๋อนะว่าอ เป็นอ อ ดะสระอานะ ภาษาไทยเป็นเกตประกอบอักษรเกตประกอบแบบนี้บาทอ อาอา อ อาอานี่คือสระอาครับ หอ อารอหาร อาหาร อาหาร อันนะวันนี้นะ ประโยคตีมวยนะเคลียร์ตีมวยประโยคตีมวยคือ นะ เตอหางกาแฟเนอแอนาเปอร์เซ็นต์ยังจองนี้ใหญ่เคลียร์นี้หรือประโยคนี้นะบาทจองเมียนสำนวนสัวปนี้นะบาท ยังอาสัวทะร้านขายกาแฟ อยู่ที่ไหน ร้านขายกาแฟอยู่ที่ไหน นะร้านนะร้านออยดอนสำเลงนะออยเป็นลานลานนะออยเป็นจันเสียบางแท่ลาน นะลาน นะออยเป็นลานเดนบาทนะออยเป็นลานหนึ่งจีเดนบาทเกทะลาน ลานนะสำเลงนะลานแบบนี้นะ ลออานอลานไม่โทลาน ขายเนี่ยขายก็ออยพวกเขาพวกออยเป็นละออยเป็นลานคายลานคายนี่มึนใช่ปะ แต่เปอร์เซ็นต์ยิงจองนี้ยายชบะคือร้านขาย ร้านขาย กาแฟ กานี่ก็เจนสำเนียงทักกาแฟ ร้านขายกาแฟ อยู่ออยดอนพองนะออยเป็นยูยูออยเป็นยูเดนะบัดอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน ไหนนี่ออยดอนพองนะออยดอนสำเลงพองบาดออยเป็นอยู่ที่ในอยู่ที่ในออยเป็นในเดนะบัดในนี่คือนงขนงเฮยแต่ไหนนี่เมียนเปียท่าสำนัวนะบาดสำนัวคือเนอนา มาดองเตี้ยนะประโยคนี้แวงบันติกร้านขายกาแฟ อยู่ที่ไหน เปอร์เซ็นต์ยังจองนี้อย่าไปเรื่อแถมเตี้ยยังก็อาจนี่ใหญ่ถ้าครับหรือ คะ นะ เปอร์เซ็นต์เจียสเลยนะเจียสเลยลูกครูแถมเตี้ยอะไรนี้นะเปอร์เซ็นต์เจียสเลยนะดะคอควายสระอะนะคอควายสระอะนะมึนจำบัดเมียนสัญญาไม่เอกนะบาทมึนจำบัดเมียนนะบาท นะเปอร์เซ็นต์ยังเจียสเลยยังอาจนี่ใหญ่ถ้าร้านขายกาแฟอยู่ที่ไหนคะเนี่ยเปียสำนวนนี่คือออดเมียนสัญญาไม่เอกเปียสำนวนบาท ประโยคสำนวนบาทประโยคสำนวนนี่มึนจำบัดเมียนสัญญาไม่เอกนะเปียทักคะนะบาทแต่เปียปะรอนี่ใหญ่ทักครับนี่คือเมียนธรรมดาบาทครับนี่คือคอควายรอเรือบอใบไม้ คอควายไม่หันอากาศคอควายรอเรือไม่หันอากาศบอใบไม้นะ ร้านขายกาแฟอยู่ที่ไหนเตอแต่ลุงเมืองตึมนะ โอเคร้านนะเซียงสโรโซร้านนั่นคือเมียน นอนหนูพองนะเมียนนอนหนูด้วยนะครับนอนหนูด้วย ร้านขายกาแฟอยู่ที่ไหน เซมาซามอนร้านขายกาแฟอยู่ที่ไหนนะหัดถามด้วยนะ ร้านขายกาแฟอุเตฮอยังเดินกาแฟเฮ้ยบันตอเตี้ยนยังจองยำเอาไว้ยังก็นี่ใหญ่กระแรงเนี่ยนะกระแรงกาแฟเนี่ยยังอาจพระประโดกบาลร้านขายข้าวอยู่ที่ไหน ร้านขายเสื้อผ้าอยู่ที่ไหนยังอาจพระประโดบานนะกระแรงกาแฟเนี่ย แบบ โดดเตียเนียมกระแรงเนี่ยยังจองซัวไว้นะร้านขายยาอยู่ที่ไหน ร้านขาย จอดจอดจอด <laughs> อยู่ที่ไหน หัดนิยายเกี่ยวประโยคบาท บุญเป้งร้านขายกาแฟอยู่ที่ไหน นิ่มโซกร้านขายกาแฟอยู่ที่ไหนอ๋อซอเซตึมเตรอ๋อนะดาเลนดาเลียนร้านขายกาแฟอยู่ที่ไหน <laughs> ดาลินนี่ก็ เนวโปรเตไทยบาทนะก็ เจาะชมัวเรียนจมวยลูกครูพองเรียนนะ เวียบอกแปลภาษาไทยบาทยังไงนี่ตึมแต่บานเสียวเพลนะบาทเนี่ยไทยก็อาจเรียนบานนะบาทนะคนที่อยู่ประเทศไทยนะครับ ถ้าต้องการเรียนภาษาไทยกับครูโชคชัยก็สามารถเรียนได้นะครับเรียนตามออนไลน์ ไม่ใช่อยู่แค่ในประเทศไทยนะอยู่ทั้งโลกนี้เลยนะ <laughs> ประเตนากบาทได้เนวกนงพิภพโลกอาจเรียนเตียงบานเตียงอ๋อนะบาท เต เรียนจมวยลูกรู้เมียนตั้งอเมริกนะบาทโลบนะแนว ประเทศอังกฤษยังไงเรียกประเทศอังกฤษอังกฤษบาท สวีเดนนะบาทเมียนเฮยนะบาท ญี่ปุ่นโกเลนะบาทเจินนะบาทออสเตรเลียนะบาทนิวซีแลนด์นะบาทนิวซีแลนด์หรือนิวซีแลนด์นะบาทนิวไทยแกท่านิวซีแลนด์นะทำไมอาจหนูท่านนิวซีแลนด์นะบาทมาเลเซียนะบาท สิงคโปร์ นะหรือสิงคโปร์บาทนั่นคือเมียนเฮยเมียนอ้อเฮย บาท นะอาจเรียนบานแต่อ๋อเปอร์เซ็นต์นอนาจองเรียน <laughs> ประโยคต่อไปนะประโยคต่อไป เตอเนี่ยเคลียนเฮยหรือโน เตอเนี่ยเคลียนเฮยหรือโน บาทภาษาไทยอาจจะพูดสั้นๆแค่นี้ก็ได้นะภาษาไทยพูดว่าหิวไหมครับ หิวไหม หิวไหมคะ หิวไหมครับหิวไหมคะ เปอร์เซ็นต์ยังเกียร์เลยนะนอนาเจียเลยนะบาทฮัดซอเซถ้าเปียทักคะ ซอเซยังเมกนะบาท ปะเราะ ซอเซเงี้ยๆแบบนี้นะบาทแต่เสเลยหิวไหมคะคะซอเซยังเมกซอเซมาพองบาท <laughs> อันนี้คือ เปียสำนวนหรือเคลียร์สำนวนหรือประโยคสำนวนนะบาทดะคะยังเมก เราครูเมียนตัวพอง <laughs> มกเฮยตะไรเฮยนะขยมเคลียนคลังนะ ผมเคลียนคลังนะ ผมหิวมากผมหิวมาก ผมนี่เจนสำเลงออยดอนพองนะออนมันพมนะแต่เจนสำเลงครับผม นี่ยายออยชาวบ้านนะปะเราะเต็งอ้อนะบัดผม นะกอมเจนสำเนียงครับผมนะผมนั้นนี่ยายมันเต่าชาวบ้านแต่นี่ยายท้าผมนี่ชาวบ้านผมโดดเมนขจรลังจะเหมาะว่าผมหิวมากมากนี่ห้ามอดทมทม นะมออากอมากนะสระอานี่สำเนียงแวง นะสำเนียงแวงหนึ่งเมียนอสกอจองกลอยพองเนี่ยกอนี่มากปะนี้นะออนแมนมาก นะออนแมนผมหิวมะอันนี้ออนแมนผมหิวมะเห็นว่าผมหิวมาก ผมหิวมาก นะนี่คือสระอินะหออิวอหิวนะออนแมนสระเอะขแมยืงเดนะบาทออนแมนผมเหี่ยวเฮลเฮล ออนแมนพอมเฮลออนแมนพอมเฮลเด้หิว หิว ผมหิวมาก ผมหิวมาก ชาวบ้านนะ เปอร์เซ็นต์ยังเจียเฉลยนะอย่างนี้ยายท่าฉันหิวมากเจียเฉลยนะฉันหิวมากค่ะ ก็แรงเนี้ยนะบาทเปอร์เซ็นต์ยังเจียเฉลยนะลูกครูวิซอเซออยเมอร์บาท เฉลยซอเซยังเมกนี่ยายยังเมก นี่ยายยังเมกเปอร์เซ็นต์จองซอเซทักค่ะ นี่ฉัน หิว หิว อิ วอแหวน หิวมากเนี่ยมากสระอากอไก่กอไก่อ่ะคอควาย สระอะ แต่ประโยคมวยนี้นะบาทประโยคมวยนี้คือประโยคยนปลอมประโยคจำเลยตอบนะบาทอันนี้คือนะยืงดะสัญญาไม่เอกนี่ ฉันหิวมากค่ะ โดดยืงนิยายสวัสดีค่ะ นิยายเจียประโยคออดแมนสำนวนบาทเปอร์เซ็นต์สำนวนนั่นคือออดดะสัญญาไม่เอกแต่เปอร์เซ็นต์นิยายเฉลยตอบหรือยนปลอมนะเอาไว้แบบนี้ยืง ดะสัญญาไม่เอกก็แหล่งนี้ยืงนิยายทักค่ะ ฉันหิวมากค่ะ โดดเจียสำเนียงใครๆบาท ฉันหิวมากค่ะ นะอันนี้เจียเสยเปอร์เซ็นต์ปรอก็ผมหิวมากครับ เตอเนี่ยสเรกตึกเตนะเตอเนี่ยสเรกตึกเต ก็คือกระหายน้ำไหม กระหายน้ำไหม นะกรออะกระกระ หออายอหายกระหายน้ำน้ำนี่เจนสำเนียงเวงเวงเตมาดองนะสระอำเนี่ยธรรมดาสระอำดดเจียสำเนียงไกลนะแต่แวงแวงโดยซาโดยออะมออัมนะอัมมอเนี่ยคือสำเนียง เกทาทวือออยเจีย เปีย เปีย คำเป็นคำตายกันทวือออยเจียคำเป็นเปอร์เซ็นต์เจียคำเป็นยังอาทวือสำเนียงแวงป่ากระหายน้ำน้ำเจนสำเนียงนี้แบบนี้นะกระหายน้ำไหม กระหายน้ำไหม เตอสเรกตึกเต หรืออาจนิยายใครๆโดดยิงยำบายก็บานนะหิวน้ำไหม หิวน้ำไหม นิยายปนี้ก็บานนะบาทหิวน้ำไหมหรือกระหายน้ำไหมปนี้ก็บานนะอย่างนิยายหิวก็บานกระหายก็บานเดิงเรื่องโดยคเนียบาท แต่เปอร์เซ็นต์ออยตรึมเตรอบาทออยตรึมเตรก็คือกระหายน้ำ แต่เปอร์เซ็นต์นิยายเจียตูเตอร์หิวก็บานหิวน้ำไหม โดดอย่างนิยายคเนียนะบาทยำตึกเต้ไปแบบนี้ หิวน้ำไหมนะเปลี่ยนตึกเต้อะไรแบบนั้นนะบาท ประโยคต่อไปนะครับประโยคต่อ เนี่ยจูเจิดยำเอ้ยนะเนี่ยจูเจิดยำเอ้ยนะ เอาเว้ยนะยำเอาเว้ยหรืออาจนิยายใครๆยำเอ้ยยำเอาเว้ยนะเอ้ย นะคุณชอบกินอะไร เนี่ยนี่ก็คือคุณนะ ทางไงมิงนุ่นลกกู บองเรียนเฮยเปียทักคุณหนึ่งเปียทักคน บาทเนี่ยนี่คือคุณนะคออุนอคุณ จูเจิดนะโจเจิดเนี่ยคือชอบโจนเจิดคือชอบชออบอชอบ คุณชอบ กินนะกออีนอกินนะเจนสำเนียงถ้ากินนะออนแมนเจนสำเนียงถ้ากินกินกอมเจนสำเนียงถ้ากินนะออนแมนกินเนี่ยนะว่ากิน คุณชอบกินอะไร เปอร์เซ็นต์ยังเรอะออดบานนะเรอะออดบานยังก็อะไรอะไรแบบนี้บานนะคุณชอบกินอะไรออยสำเลงออยตึมเตรเซนกอมอานท่ากอมนิยายท่า อะไรอะไร นะออดเมนอะไรได้บาด รอมวยเนี้ยดอดขแมยืงขแมยืงซอเซดอดสาราเรียนสาราเรียนนะนั่นคือรอขแมแต่รอไทยเกออดดะ สำเลงขปวะแบบนั้นเด้รอนี่คือสำเลงเตียบนะบาดจึงเตรยังเตรอ่านถ้าอะไรอะไรแบบนี้บานเฮยแต่ว่าเส้นยังสตอดเฮยยังปุกแกเฮยยัง ทวือออนดาร์เรอะเรอะนะอะไรอะไรอย่างปนี้นะออนแมนอะไรอะไรออนแมนอะไรนะอะไร คุณชอบกินอะไร มาดอกเตี้ยนะยืดยืดสดับอ่อยชบะชบะคุณชอบกินอะไร คุณชอบกินอะไร หาสดับพองเวียอักษรพองนะคุณนะออนแมนขุนพองนะบัด คุณชอบกินอะไร คุณชอบกินอะไร คำต่อไปประโยคต่อไปครับ เมียนอเวยยำคระเมียนอเวยยำคระ ภาษาไทยนิยายท้าภาษาไทยพูดว่ามีอะไรกินบ้าง มีนะมีนะเจนสำเนียงถ้ามีกอมเจนสำเนียงถ้าหมีนะหมีนั่นคือไอ้ คาขมุมเฮยนะหมีหมีนะเปอร์เซ็นต์ยังเจนสำเนียงถ้าหมีหมีหมีนั่นคือคาขมุมเฮย บาดออดแมนเมียนในทะเมียนบาด มีนะมออีมีเจนสำเนียงถ้าปนี้มีอะไรนะอะไร ไลนี่คือเจนสำเนียงแต่ปะเนี้ยนะอะไรนะกอมเจนสำเนียงถ้าอะไรอะไรออดแมนอะไร บาดอะไรนะเปอร์เซ็นต์ยังสตอดเฮยยังออนดากยังเรอะเรอะนะอะไรอะไร นะอะไรหนึ่งอะไรออดโดยคะเนียนะบัดอะไร กินบ้างมีอะไรกินบ้าง มีอะไรกินบ้าง บ้างนี่คือ สำเลงไม่โทนะว่ากินบ้างกินบ้าง มีอะไรกินบ้าง ป่ะต่อเตียดนะประโยคต่อเตียด เปอร์เซ็นต์ยังดาห้างเนี่ยยังเตรอห้างนะบาทยังอาสัวเนี่ยลัวถ้ามีอะไรกินบ้างก็บานนะแล้วยังอาสัวนี่ใหญ่ท้า คุณมีอะไรขายบ้างก็ได้นะเตอเมียนลัวเอาไว้ครับ บาท มีอะไรขายบ้างขายบ้างมีอะไรขายบ้างยังอาจตัวเกท่ากีเมียนเอาไว้ยำกับบานนะหรือยังอาจนี่ใหญ่ถ้าเกณฑ์ลัวเอาไว้กับบานโดยคะเนียโดย บาททางไทยก็อาจนี่ใหญ่ถ้าขายก็ได้หรือเมียนเอาไว้ยำกับบาน พระประโดก็แหล่งนี้เปียทยำ เปียลวะบาทก็คือเปียขาย มีอะไรขายบ้างคะมีอะไรขายบ้างครับ តើអ្នកចង់បានអ្វី បើសិនគេសួរណា មានសួរ មានអីគ្នា បាទ អ្នកលក់អាចសួរថា តើអ្នកចង់បានអ្វី តើអ្នកចង់បានអ្វី ก็คือคุณต้องการอะไรคะ បើសិនសលើយក៏និយាយថា คะ คะเนี่ยคือអត់ដាក់សញ្ញាไม่เอก ដោយសារអ្វី ដោយសារគឺសំណួរ បាទ សំណួរអត់ដាក់ คุณต้องการอะไรคะ คุณต้องการ ต้องการ ខ្មែរអាចនិយាយថាត្រូវការ ត្រូវការ បែបนั้นนะ បាទ แต่ภาษาไทยเป็นสำเนียงថា ต้อง ต้องการนะ ต อ ง ตอง ไม้โท ต้อง คุณต้องการอะไรคะ ចង់ នេះก็คือអាចជាបកប្រែជាពាក្យថាอยากក៏បាន ឬអាចបកប្រែជាต้องการក៏បាន បាទ មានមួយទៀតណា ពាក្យថាចង់ បាទ ចង់នេះគឺអាចនិយាយថាอยาก ចង់ เนี่ยមានន័យថាอยาก ឬមានន័យថាต้องการนะ ต้องการนะ បើសិនយើងចង់និយាយថាอยากเนี่ย គឺយើងគេនិយាយតែอยากអត់បានเนี่ย คุณอยากอะไรคะ อันนี้គឺគេអត់និយាយប៉ុណ្ណឹង។ បើសិនចង់និយាយពាក្យថាอยาก យើងអាចថានិយាយថាอยากกินផងណា អាចនិយាយថា คุณอยากกินอะไรคะ คุณอยากกินอะไรคะ នេះ ប៉ានេះបាន។ តែបើសិននិយាយតែอยากណា អត់ពេងលេង បាទ គងស្គង បាទ។ តែបើសិនយើងនិយាយឲ្យពេងលេង ก็คืออยากกินอะไร อยากกินอะไร นี่គឺពេង បាទ។ ពាក្យនេះគឺប្រយោគនេះគឺប្រយោគសំណួរណា បាទ សំណួរ បាទ ប្រយោគសំណួរ មានពាក្យថាอะไรណា បាទ อะไร។ បើសិនយើងដាក់ពាក្យថាคะ ណា ពាក្យថាคะ មិនចាំបាច់ដាក់សញ្ញាไม้เอก បាទ។ នេះគឺសរសេរឲ្យត្រូវបែបនេះ បាទ។ ពាក្យឆ្លើយតប ពាក្យយន្តប៉ម ដាក់សញ្ញាไม้เอก។ ចុងក្រោយនេះណា បាទ ចុងក្រោយនេះណា បាទ ទាក់ទងការលក់អនឡាញណា បាទ។ អានេះគឺចំណេះដឹងមួយយ៉ាងទៀត ដែលលោកគ្រូមានជំនាញ មានចំណេះដឹងណា បាទ លោកគ្រូមកចែករំលែកខ្លះៗហើយណា បាទ។ បើសិននរណាចង់ចេះចង់ដឹង អាចតាមដានទស្សនាលោកគ្រូតទៀត អាចម៉ោង 10 ណា ម៉ោង 10 យប់ណា បាទ យប់ចរៅបន្តិចមករៀនទាក់ទងការលក់លុយណា បាទ។ នរណាចង់ចេះលក់លុយតាមអនឡាញណា បាទ ធម្មតាយើងបានហើយណា លោកគ្រូជឿថាទាំងអស់គ្នាបានលុយ មានលុយចម្រើនហើយ តែបើសិនចង់បានលុយមកខាងថែមទៀតណា ពីការធ្វើ business អនឡាញណា បាទ អាចតាមដានទស្សនាលោកគ្រូ បាទ គ្រូបាទ លោកគ្រូមាន technique ដែលល្អល្អណា បាទ ងាយងាយ តែធ្វើហើយបានលទ្ធផលល្អណា បាទ ធ្វើងាយងាយ តែបានលទ្ធផលល្អណា បាទ។ បើសិនយើងធ្វើ business អនឡាញហើយណា បាទ យើងលក់ដាច់ ภาษาไทยเรียกว่าขายดีนะ ถ้าเราขายดีเราก็จะได้เงินเยอะ ណា យើងអាចមានការងារធ្វើហើយណាបាទ អាចមានការងារធ្វើហើយ បានលុយហើយ បើសិនយើងចេះខាងនេះថែមទៀត យើងអាចរកលុយបានថែមទៀតណាបាទ អាចរកលុយបានច្រើនជាងការងារយើងទៀតណាបាទ តែក៏គឺបានជាងពីផៅក៏ល្អណា។ តែបើសិននរណាអត់ចង់មានអ្វីធ្វើណាបាទ អត់ទាន់មានការងារធ្វើ មើលតាមលោកគ្រូ តាមដានលោកគ្រូណាបាទ។ តទៀតយើងយកចំណេះដឹងនេះទៅធ្វើតែម្ដងណាបាទ ដើម្បីបានលុយមកខាងទៀតណាបាទ។ អ្នកតាមដានទស្សនាលោកគ្រូហើយណាបាទ តាមដានទស្សនាលោកគ្រូហើយ បើសិនមានមកម្នាក់ពីរនាក់ អូ មានភាពជោគជ័យខាងការលក់អនឡាញដូចគេនេះ ក្លាយជាអុកញ៉ាដូចគេ លោកគ្រូសប្បាយចិត្តមែនទែនណា។ លោកគ្រូចង់ផ្ដល់ឲ្យឱកាស ចង់ផ្ដល់ឲ្យចំណេះដឹងណាបាទ គ្រប់ៗគ្នាណាបាទ។ នរណាចង់តាមដានទស្សនា អាចតាមដានទស្សនាបានណា ឬនរណាចង់ចេះភាសាថៃណាបាទ យ៉ាងពិតប្រាកដណា សុំតែអ្នកចង់រៀន ចង់ចេះយ៉ាងពិតប្រាកដណាបាទ អាចទំនាក់ទំនងមកបានណាបាទ ចង់ចេះឆាប់ឆាប់ ចង់ចេះយ៉ាងច្បាស់ ចង់និយាយយ៉ាងច្បាស់ រៀនឲ្យត្រឹមត្រូវ មានលំដាប់លំដោយណាបាទ អាចទំនាក់ទំនងមក លោកគ្រូខ្ញុំចង់រៀនណាបាទ ឲ្យឆាប់ចេះ ធ្វើយ៉ាងម៉េចណា ទំនាក់ទំនងមកបាទ។ សម្រាប់ថ្ងៃនេះបាទ បើសិនវីដេអូនេះណាបាទ คลิปនេះមានប្រយោជន៍ណា ចុច like ចុច share ចុច Subscribe ណាបាទ ចុច Subscribe ណាបាទ។ បើសិនលោកគ្រូមានវីដេអូថែមទៀតណាបាទ យើងក៏បានមើលណាបាទ មើលមុនគេ <laughs> ណាបាទ។ អូខេ ថ្ងៃនេះលោកគ្រូលាសិនណាបាទ លោកគ្រូលាសិន ចាំជួបគ្នាស្អែកណាបាទ។ ឬនរណាចង់រកលុយ ចង់ចេះរកលុយណា ម៉ោង 10 ណា 10 យប់នេះណា ចាំបន្តិចនេះ ម៉ោងក្រោយនេះ លោកគ្រូបង្រៀនវិធីសាស្ត្ររកលុយ <laughs> នរណាចង់បានលុយថែមទៀត មកខាងទៀតណា តាមដានទស្សនា ចាំបន្តិចជួបគ្នាម៉ោងតទៀតណា។ ឥឡូវនេះឈប់សម្រាកបន្តិចសិនណាបាទ។ អូខេ បាយបាយ។